ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
อะไรเนี่ย
ขอโทษที่มาช้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ จะมาคัดเลือกเป็นสะใภ้ท่านประธาน
ฉันว่า มันน่าจะหลงมาส่งข้าวมากกว่ามั้ง
เลือกสะใภ้ท่านประธาน
ก็ใช่นะสิ เธอคิดว่าท่านประธานจะสั่งข้าวมากินหรือไงฮะ
อ่ะได้แล้ว ร้านเขาคนเยอะเลยรอนานนิดนึง ฉันไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ฉันถามจริงเหอะพี่ฟ้า เมื่อไหร่พี่จะเลิกเป็นไรเดอร์ฮะ ถ้าพ่อกับแม่รู้เขาคงภูมิใจแย่เลย แล้วมันจะทำไมล่ะ อย่างน้อยพี่ก็ยังมีงานทำ มีเงินใช้ แล้วอาชีพนี้มันดีตรงไหน ทำไมไม่ไปหางานที่อื่นทำ อาชีพที่ดีเขาวัดกันที่รายได้ ที่สามารถเลี้ยงตัวเองรอด แล้วอีกอย่างงานที่พี่ทำก็มีความสุขดี แกและฝนยังแบมือขอเงินพ่อแม่ใช้ทุกเดือนอยู่เลย ถ้าแกยังใช้เงินเกินตัวอยู่แบบนี้ มันจะลำบากทั้งครอบครัวและตัวแกนะ ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก ถ้าครอบครัวเรามีเงินพอที่จะส่งพวกเราเรียนสูงๆ ฉันคงมีงานดีๆทำ ไม่ต้องมาเป็นแม่บ้านแบบนี้หรอก แต่ฉันว่ามันไม่เกี่ยวนะ คนอื่นที่เขาไม่ได้เรียน แต่เขาก็ยังพยายาม จนหางานดีๆทำได้ ไม่ต้องไปโทษครอบครัวหรอก โทษตัวแกเองดีกว่า พี่ฟ้าหรือว่ามันไม่จริง แต่อาชีพของพี่ก็ไม่ได้มั่นคงใช่ไหมล่ะ ฉันมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะ ข่าวดีอะไรเหรอ ก็ข่าวดีที่ว่า พี่จะได้ทำอาชีพที่พี่รัก แล้วก็มั่นคงด้วย พรุ่งนี้ท่านประธานจะเปิดคัดเลือกไรเดอร์ประจำบริษัท สวัสดิการดี เงินเดือนดี พี่ฟ้าสนใจไหม สนใจ งั้นพรุ่งนี้พี่ก็รีบมานะ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะรีบมานะ ฉันไปก่อนนะ ออเดอร์เข้า ขอโทษค่ะ หนูมาผิดที่ค่ะ ลาละค่ะ
คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวก่อน คุณพ่อครับ ผมเลือกคนนี้แหละครับ
อะไรนะ
ไรเดอร์คนนี้แหละครับ ที่ผมจะแต่งงานด้วย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ผู้หญิงแบบนี้เนี่ยนะจะมาเป็นสะใภ้ท่านประธาน เฮ้ย
ยินดีด้วยนะคะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องที่ได้เป็นสะใภ้ไงคะ
คุณ
อย่ามาจับฉัน
คุณจะไปไหน
เรื่องของฉันอย่ามายุ่ง
ฉันบอกให้แก ไปหาผู้หญิงระดับล่างมาคัดเลือก คุณจิรายุจะได้เลือกฉัน แต่แก กลับพาพี่สาวของตัวเองมา แกตั้งใจใช่ไหม
ฝนขอโทษค่ะคุณหยก ฝนไม่คิดว่าคุณจิรายุจะเลือกพี่ฟ้า
ไม่คิด หรือรู้เห็นเป็นใจกันแน่ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ถ้าพี่สาวแกได้เป็นสะใภ้ แกก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย ใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคุณหยก ฝนไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะคุณหยก
ยังจะมาโกหกอีก แกเนี่ยนะ ไว้ฉันจะมาจัดการแก ฮัลโหลวอ ฉันมีงานให้แกทำ ช่วยไปจัดการเหยื่อคนหนึ่งให้ฉันหน่อย เหยื่อตัวเล็กๆ แกจัดการได้แน่นอน
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณ
ใช่ ผมเอง ผมเดินตามคุณมาตั้งไกล ขอกินน้ำหน่อยนะ
เฮ้ยคุณ นี่มันของฉัน
โธ่ไม่เห็นใจผมเลยเลยไง ผมอุตส่าห์เดินตามคุณมานะ
นั่นมันเรื่องของคุณ ใครใช้คุณเดินตามฉันมาล่ะ
ก็คุณเป็นว่าที่ภรรยาของผมนะ จะไม่ให้ตามมาได้ยังไงล่ะ
คุณพูดเบาๆสิ เดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดหมดหรอก
ก็ผมพูดจริงนี่ คุณหนีผมไม่พ้นหรอก คุณว่าที่ภรรยา
เพอเจอ เพอเจอไปกันใหญ่แล้วนะคุณ อย่ากินนะ อันตราย ห้ามกินเด็ดขาด ฝน แกมาได้ยังไงเนี่ย
อะไรเนี่ย เธอน้ำประสาทฉันทำไม
คนอย่างแกสมควรโดนแล้ว ฝน แกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันขอโทษแทนน้องฉันด้วยนะคะ พี่ไม่ต้องไปขอโทษมันหรอกพี่ฟ้า นายคนนี้มันแอบวางยาในแก้วน้ำของพี่
เธอพูดอะไรของเธอ มากล่าวหาว่าแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันไม่ได้กล่าวหามั่วๆ แต่ฉันได้ยินคุณหยกโทรคุยกับแก
ฮัลโหลวอ ฉันมีงานให้แกทำ ช่วยไปจัดการเหยื่อคนหนึ่งให้ฉันหน่อย เหยื่อตัวเล็กๆ แกจัดการได้แน่นอน
เหยื่อ พี่ฟ้า ถึงฉันจะไม่ชอบพี่ แต่พอรู้ว่าจะมีคนมาทำร้ายพี่แบบนี้ ฉันก็ไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ยปล่อยปล่อยนะเว้ย
ทำผิดที่จะหนีเหรอ
โอ๊ยโทรมาอยู่นั่นแหละ
คุณหยก ตอนนี้คุณอยู่ไหน
ฉันลาออกแล้วค่ะท่านประธาน ตำรวจ ผู้แก่ นี่มันเรื่องอะไรกัน
ไม่ต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องหรอกค่ะคุณหยกทำอะไรไว้ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ จับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ครับ
อะไร จะจับฉันได้ไง ไม่มีหลักฐานสักหน่อย
คนของคุณสารภาพมาหมดแล้วครับ แล้วก็มีคลิปเสียงที่คุณสั่งการเขาด้วย
เดี๋ยวเชิญไปให้การที่โรงพักด้วยนะครับ
โอ๊ยอย่ามาจับฉันนะ
ไปครับ
มาจับฉันทำไม
ไปครับ
คุณจิรายุ ช่วยหยุดด้วยสิคะ ฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยสิ
พี่ฟ้า ยอมให้เขากอดขนาดนี้ ชอบเขาแล้วเหรอ โอ๊ยอย่ามัวแต่เล่นตัวเลย แต่งงานกับคุณจิรายุไปเถอะ ชีวิตฉันกับพี่จะได้สบายสักที ถ้าพี่จะแต่งงานกับใครสักคน ก็ต้องเป็นเพราะความรัก ไม่ใช่เพราะเงินหรือความสบายสิฝน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฝน คุณจิรายุเขา
แต่ผมรักคุณ ผมรักคุณจริงๆนะฟ้า
คุณ
ผมพูดความจริงนะ แต่งงานกับผมนะฟ้า
ตกลงค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน